สวัสดีค่ะ สาวๆ NUGIRL กลับมาเจอกับพี่เบลและคอลัมน์ Hair Care กันอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้ถึงคิวของสาวหน้ารูปหัวใจแล้วก็หน้ารูปเพชรแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของการเลือกทรงผมให้เข้ากับรูปหน้าแล้วนะคะ น้องๆคนไหนที่พลาดวิดีโอตอนเก่าๆไปเนี่ยให้ลองกลับไป search ดูกันนะคะ และตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูทรงผมที่เหมาะกับหน้ารูปหัวใจกันก่อนเลยค่ะ
Dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me.
โครงหน้ารูปหัวใจคือคนที่มีโหนกแก้มต่ำ กรามและหน้าผากกว้าง อาจทำให้ทำผมยากนิดนึงค่ะ ทรงนี้รอดตายแน่นอนค่ะ เพราะหน้าม้าจะช่วยปิดความกว้างของหน้าผาก ทำให้หน้าดูเล็กและเรียวขึ้น ทรงนี้จะช่วยเพิ่มความยาวให้กับรูปหน้า ผมดัดลอนจะช่วยพรางช่วงกรามและโหนกแก้ม ทำให้ดูเรียวขึ้นนั่นเองค่ะ ลองซอยผมสั้นแบบมีหน้าม้าปัดข้าง เซ็ตให้พองๆ โดยเฉพาะด้านหลัง การทำผมแบบนี้จะช่วยให้ช่วงกรามดูเรียวลง และทำให้ใบหน้าดูยาวขึ้นค่ะ ส่วนทรงผมที่สาวหน้ารูปหัวใจห้ามทำเด็ดขาด ก็คือทรงผมซอยสั้นกุดเหนือคางค่ะ เพราะจะยิ่งทำให้ช่วงกรามชัดมากขึ้น ดูไม่สวยเลยค่ะ
Lucky I'm in love with my best friend.
สาวๆที่มีโครงหน้ารูปเพชร จะมีโหนกแก้มเด่นชัดและกว้างมากกว่ารูปหน้าแบบอื่น ส่วนบริเวณหน้าผากจะแคบ และคางจะแหลมชัดมากค่ะ ทรงนี้จะช่วยพรางโหนกแก้มและทำให้หน้าดูเรียวขึ้น และช่วยดึงความสนใจจากช่วงคางที่ยาวด้วยค่ะ สาวหน้ารูปเพชรสามารถตัดผมหน้าม้าตรงได้ค่ะ ลองตัดผมหน้าม้าระดับเดียวกับคิ้ว จะช่วยลดความยาวของใบหน้าลง ทำให้หน้าดูเรียวขึ้น แต่ทรงผมที่สาวหน้ารูปเพชรห้ามทำเด็ดขาด ก็คือ ทรงผมแสกกลางค่ะ เพราะทรงนี้จะทำให้คางดูยาวมากขึ้นกว่าเดิม และยิ่งทำให้เห็นชัดว่าเรามีช่วงหน้าผากที่แคบค่ะ คอลัมน์ Hair Care กับตอนเลือกทรงผมให้เข้ากับรูปหน้ามาถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ครั้งหน้าพี่เบลจะมีวิธีดูแลเส้นผมอะไรมาฝากกันอีกต้องอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับตอนนี้พี่เบลต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
With my best friend. Lucky to have been where we have been. Lucky to be coming home.